อิสราเอลเผยภาพอ้างว่าได้โจมตีเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ที่ไม่ได้อยู่ระหว่างการเดินเครื่องปฏิบัติงานในเมืองอารักของอิหร่าน ระหว่างที่โจมตีอิหร่านในช่วงดึกที่ผ่านมา พร้อมทั้งเตือนประชาชนในพื้นที่ตะวันตกเฉียงเหนือให้อพยพ ในขณะที่อิหร่านได้โจมตีโรงพยาบาลโซโรกาทางตอนใต้ของอิสราเอล ส่งผลให้โรงพยาบาลเกิดไฟลุกท่วม มีผู้บาดเจ็บ สี่สิบ คน หลังจากการโจมตีดังกล่าว รัฐมนตรีกลาโหมอิสราเอลออกมาระบุว่าผู้นำสูงสุดของอิหร่านอย่างอายาตอลเลาะห์คาเมนีอีไม่ควรอยู่ต่อ ด้านโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐยังไม่ระบุอย่างชัดเจนว่าจะโจมตีอิหร่านหรือไม่ โดยระบุเพิ่มเติมว่าจะตัดสินใจภายใน สอง สัปดาห์ ส่วนความเคลื่อนไหวจากทั่วโลก ออสเตรเลียได้ปิดสถานทูตและอพยพเจ้าหน้าที่ออกจากอิหร่าน ส่วนก่อนหน้านี้ทางการจีนระบุว่าได้อพยพพลเมือง แปดร้อย คนออกจากอิหร่านแล้ว นอกจากนี้ยังมีประเทศที่อพยพพลเมืองออกจากอิหร่าน เช่น โรมาเนีย ออสเตรเลีย ฝรั่งเศส และเยอรมนี